สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะไปติดตามความคืบหน้าของโครงการวังจันทร์วัลเล่เพื่อที่จะผลักดันผู้ประกอบการสู่ธุรกิจแห่งอนาคต แล้วก็รวมถึงความคืบหน้าของเมืองอัจฉริยะวังจันทร์วัลเล่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ ไปรายงานข่าวจากเพจวังจันทร์วัลเล่จากการที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้มีการจับมือกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทช.ร่วมด้วยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้มีการเปิดโครงการวังจันทร์วัลเล่เมืองนวัตกรรมอัจฉริยะของประเทศไทยซึ่งเป็นที่ตั้งของ EECi Headquarter บนพื้นที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ไร่ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาติซึ่งเป็นเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ทั้งนี้เพื่อผลักดันและพัฒนาผู้ประกอบการในประเทศไทยให้เปลี่ยนผ่านสู่ธุรกิจแห่งอนาคตและอุตสาหกรรมเป้าหมายหรือว่า New S Curve ทั้งนี้เพื่อพัฒนาและขับเคลื่อนเศรษฐกิจรวมถึงยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดียิ่งขึ้นตามนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ซึ่งปัจจุบันนะครับโครงการวังจันทร์วัลเล่มีโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกซึ่งถูกออกแบบตามมาตรฐานเมืองอัจฉริยะ smart city เพื่อรองรับกลุ่มนักลงทุนหรือผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาทำงานวิจัยและสร้างโรงงานต้นแบบ และนอกจากนี้ภายในพื้นที่ของโครงการยังมีอาคารศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะซึ่งเป็นอาคารที่ใช้ในการบริหารจัดการระบบอัจฉริยะต่างๆ โดยภายในอาคารจะประกอบด้วยห้องควบคุมปฏิบัติการที่ใช้ควบคุมและดูแลระบบต่างๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและรวมถึงห้องประชุมอัจฉริยะเป็นต้น ในส่วนของพันธมิตรหลักของโครงการนะครับมีทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเช่น สวทช กรมวิทยาศาสตร์บริการ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True ตลอดจนบริษัทในกลุ่มปตท.เช่น ปตท.สผ.บริษัท เอ ไอ แอนด์ Robotics จำกัดหรือว่า เอ อาร์ วี เป็นต้น ซึ่งแต่ละพันธมิตรดังกล่าวมีแผนพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆอาทิเช่น สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่า สวทช ซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของโครงการนะครับ มีความพร้อมที่จะสนับสนุนและส่งเสริมงานวิจัยต่างๆตามเป้าหมายที่จะพัฒนาเมืองนวัตกรรมเฉพาะทางในสี่ด้านได้แก่ เมืองนวัตกรรมอาหาร Food Innopolis เมืองนวัตกรรมระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติและอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะหรือว่า Aripolis เมืองนวัตกรรมชีววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชีวภาพหรือว่า Biopolis เมืองนวัตกรรมการบินและอวกาศหรือว่า Space Innopolis เช่นแผนการพัฒนาโรงงานต้นแบบ Biorefinery ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนวัตกรรมชีวภาพ และนอกจากนี้นะครับในส่วนของพันธมิตรอื่นๆก็ยังมีโครงการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆที่ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องเช่น แผนการพัฒนาเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนซึ่งจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการในอนาคต และล่าสุดนะครับทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์บริการได้เปิดสนามทดสอบยานยนต์ขับขี่อัตโนมัติและห้องปฏิบัติการค้นคว้าวิจัยร่วมมือกับพันธมิตรบนพื้นที่ขนาด ยี่สิบหก ไร่เพื่อยกระดับประเทศไทยให้กลายเป็นศูนย์กลางยานยนต์สมัยใหม่ในภูมิภาค ในส่วนของเมืองอัจฉริยะวังจันทร์วัลเล่ซึ่งจะเป็นการสร้างเมืองที่มีโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคที่ทันสมัยเชื่อมโยงกับระบบอัจฉริยะต่างๆเพื่อการบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบการจัดการพลังงานไฟฟ้าสำหรับรองรับการใช้ชีวิตของประชากรในพื้นที่ ซึ่งสำหรับวังจันทร์วัลเล่นะครับได้รับไฟฟ้าแรงดัน หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลโวลต์จากสถานีไฟฟ้าวังจันทร์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และแรงดันไฟฟ้าจะถูกลดลงเหลือ ยี่สิบสอง กิโลโวลต์ที่สถานีไฟฟ้าแรงสูงภายในพื้นที่ Utility Center โดยไฟฟ้าแรงดัน ยี่สิบสอง กิโลโวลต์บางส่วนจะถูกส่งไปให้ผู้ใช้ไฟฟ้าภายในพื้นที่ของโครงการ และอีกส่วนหนึ่งจะถูกลดแรงดันเหลือไฟฟ้าแรงดันต่ำที่สถานีไฟฟ้า ยี่สิบสอง กิโลโวลต์ต่อ สี่ร้อย โวลต์เพื่อใช้ในพื้นที่ Utility Center และในส่วนของ ห้าจี นะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา คุณสุรชัยเหล่าพูนสุขผู้อำนวยการโครงการนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือว่าวังจันทร์วัลเล่ ก็ได้เข้าร่วมบรรยายในงาน Thailand ห้าจี Summit สองพันยี่สิบสอง ณ โรงแรม Centara Grand and Bangkok Convention Center ที่ Central World นะครับ โดยบรรยายภายใต้หัวข้อ Smart City Forum Section วังจันทร์วัลเล่ Smart City Successful Case Sharing เพื่อนำเสนอภาพรวมการพัฒนาโครงการเมืองอัจฉริยะวังจันทร์วัลเล่ และรวมถึงแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยี ห้าจี ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่สำคัญของโครงการ อีกทั้งสามารถนำไปต่อยอดงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมต่างๆต่อไป และนอกจากนี้นะครับ รัฐบาลยังได้มีการสนับสนุนงบประมาณสำหรับจัดตั้งศูนย์ซินโครตรอนบนพื้นที่ EECi จังหวัดระยอง เพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านการวิจัยเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรมอุตสาหกรรมชั้นสูง สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ และยกระดับประเทศไทยให้เทียบชั้นประเทศชั้นนำของโลก ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ